สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่นะครับเกมนะครับ พอเกมไม่ควรพลาดนะฮะ Play Now แล้วตอนนี้กำลังเลือกนะครับโหมด ด่าน Police 849นะครับ1 Popular นะครับกำลังสร้างความมันนะครับโอ้โหมีโฆษณาคั่นด้วยนะครับไม่ธรรมดานะครับ เราอย่าไปใส่ใจที่โฆษณานะครับเรา พยายามจิบกาแฟนะครับเราพยายามที่จะ ไม่ต้องสนใจมัน ทำไงดีวะ โฆษณาคั่น นะครับ เสียเวลาเลยนะครับกดออกปุ๊บ นะครับ loading กว่าจะได้เล่นเกมเนี่ยมันก็ทรมานนะครับ ก็จะมีปืนเป็นสีนะครับสวยงามมากนะฮะ นะครับ ลองความแรงของปืนดูโอ้โหมันอยู่ข้างหลังครับศัตรูครับ นะครับโฟกัสไปที่มันนะครับ ตายยากไหม ตายยากไหมนะครับยิงหัวนะฮะเล็งหัวนั่นแหละไปเอาปืนครับ นี่ทีนี้เราก็ได้ปืนกลนะมาใช้นะครับ เล็งซ้ายเล็งขวาให้ดีนะครับปืนกลต่อสู้กับปืนกลนะ บุ้ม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 นะ1 นาทีละนะครับ คิดจะเป็นเกมเมอร์ก็ต้องสะสม ความมันนะครับ เราจะสูญเสียรางวัลหรือเปล่าเราไปกดทิ้งเราไม่ดูนะฮะ loading นะครับ ปืนอยู่ในสภาพที่สวยงามนะครับ รถนะครับปาระเบิดไปที่รถดูไหม ปาไปที่ ปาระเบิดไปดิ ที่ นะครับพยายามที่จะยิงมันนะครับ นั่นนะครับนั่นแหละครับ ปืนคู่อยู่นั่นครับไม่แรงครับไม่ใช้ นะครับไม่สนใจนะครับ ไม่สนใจของรางวัลนะฮะ นะครับ18 บวก นะครับไงก็ไปเอาปืนดีกว่า จะแรงไหม นี่ปืนคู่เลย โฟกัสจะอยู่จุดเดิมนะครับ ปืนสั้นกับปืนยาวจะต่างกันนะฮะ นั่นนะครับศัตรูมาแล้วนะเราเจอแล้ว เราพยายามยิงขานะครับ โดนขาซ้ายขาขวาไม่รู้นะ ศัตรูเราเยอะแยะนะฮะ2 นาที นี่จะรีวิวคร่าวๆนะครับตั้งใจจะเป็นพวกแคสเกมอะไรอย่างงี้นะครับมอเพียวนะครับ loading ต่อนะ ยังจับปืนอยู่นะครับ ดูโครงอาคารท้องฟ้ามองฟ้า ยิงมันยิงมันยิงมัน ยิงจี้ๆเลยนะครับ เราก็จะยิงผู้ก่อการร้าย สังหาร อันนี้จะคล้ายๆกับตัวลิสนะฮะ นั่นนะครับยิงไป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  ยิงอย่างเดียวนะครับปืนลั่นเองนะครับ นั่นนะครับโอ้โหโอ้โหโอ้โหนะครับ เหรียญกระจายนะฮะ นั่นนะครับมันมากนะฮะเอาเป็นว่าแค่นี้ก่อนนะครับ เราจะ